ทุกคนในที่สุดเราก็มาเจอ Warila hotel ทุกคนใกล้กับโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการปากน้ำเดินมานะฮะลงรถไฟฟ้าเดินมาแป๊บเดียวทุกคน ไม่กี่ร้อยเมตร เดินบรรชมบรรยากาศในเมืองปากน้ำแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปปากน้ำตลาดปากน้ำจากวอริล่านี่ก็ไม่ไกลนะ นี่ฮะดูเป็ดน่ารักมากมีร้านอาหารวอริล่าด้วยทุกคนจ๋า เป็ดน่ารักมาก ธรรมชาติมากทุกคน นี่ฮะไฮโซหรูหราหมาเห่าห้องพักดีเลิศนะฮะทุกคนนี่ฮะ เหมือนบ้านเหมือนแบบรีสอร์ทส่วนตัวโรงแรมส่วนตัว เรามาดูเป็ดสิโอ้โหน่ารักว่ะทุกคน นี่ นะครับ นี่ฮะ สุดยอดนะทุกคน สวัสดีครับ ให้เขา เก็บบรรยากาศทุกคน น่ารักมากเหมือนเป็ดตัวเล็กนะเนี่ยเป็ดหนุ่มน้อย นะครับ หาไม่ยากครับทุกคนถนนศรีนครินทร์ลงรถไฟฟ้า นะครับ สถานีปากน้ำอาจจะไกลหน่อยถ้าลงรถไฟฟ้าศรีนครินทร์นะ BTS นะครับเดินมาแป๊บเดียวชมเมืองมีร้านอาหารตลอดทางเลยทุกคนจ๋า นะครับเนี่ย เดี๋ยวลงคลิปแรกก่อนทุกคน อวดให้ชาวโลกรู้นะครับบรรยากาศดีมาก นี่ฮะมีที่นั่งนะครับ นี่ครับทุกคนร่มรื่นสงบนะครับ มีความเป็นส่วนตัวมีร้านนวดให้ด้วยแม่ทูนหัวนวดนะทุกคน ใครที่ชอบนวด นี่ฮะ บรรยากาศ เดี๋ยวจะมานั่งทำหลักสูตรตรงระเบียงตรงนี้นะทุกคนเนาะ มีต้นก้ามปูจามจุรีนะครับ สวนน่ารักมากทุกคนครับอยากบอกให้โลกรู้จริงๆ ถึงบอกไงครับว่าช่องของเราเป็นช่องเล็กๆแต่เราก็ภูมิใจที่มีโฆษณาเข้าเหมือนกับเรามาถูกทางแล้วก็ต้องขอบคุณทุกตลอดการเดินทางอย่างเดือนหน้าเราก็ตอบรับนะฮะที่พักที่เกาะกระดาน นะครับรอยต่อระหว่างพฤศจิกาตุลากำลังต้นหนาวทุกคนที่หาดบานชื่นก็จะมีรีสอร์ทที่สวยงามที่คลองลึกจังหวัดตราดนะฮะเราก็กำลังหาโอกาสไปและที่เชียงใหม่ ก็รอบอกกับเขาว่าไปแน่หารออีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะด้วยความที่เราต้องจัดเวลาให้มันสะดวกด้วยถูกไหมครับนี่ฮะสวยมากทุกคนเดี๋ยวเราไปในห้องกัน นะครับอย่างช่องนี้ก็จะกลายเป็นว่าต่อไปนี้เวลาใครจะไปเชียงใหม่ชุมพรหาดใหญ่ตรังก็เข้ามาดูนะฮะร้านต่างๆที่เราเยือนร้านต่างๆที่เราแวะไปนะฮะ น่าสนับสนุนนะฮะเพราะบางร้านอย่างที่เราเคยบอกไปนะว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้เราถ่ายให้โลกรู้ นะครับเขาก็จะห่วงเขาก็จะไม่พร้อมเขาก็จะยังไม่อยากให้ เราไป เขาเรียกว่าอะไรนำมาฝากกับช่องนี้ฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่ามันไม่ได้ง่ายทุกคน ที่จะเจอที่พักดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะครับทุกคน นะโอกาสแล้วก็สะดวกมิตรไมตรีระหว่างการเดินทางนะครับหรืออย่างเช่นที่ผ่านมาเราไปดุสิตาลัย เขาใหญ่ชุมพรการ์เด้นโรงแรมน้องใหม่รีสอร์ทโรงแรมที่สวยบังกะโลริมแม่น้ำริมหาดทรายรีกรมหลวงชุมพรอยู่ตรงนั้นเราก็ได้ไปเรียกว่าสักการะนะครับแล้วก็ แม้แต่ที่จังหวัดตรังก็ณทับเที่ยงหาดใหญ่เดอะเรสนะฮะก็ไปถ่ายมาเชียงใหม่หลายโรงแรมที่ไปมานะครับก็อยู่ในช่องนี้แล้วลำปางสุราษฎร์อย่างเงี้ยนะครับสุพรรณบุรีอ่างทองวิเศษชัยชาญ นะครับทุกคนอยากให้ทุกคนไปเที่ยวเมืองไทยเยอะๆแล้วก็ส่งเสริมร้านแล้วก็โรงแรมที่น่ารักน่ารัก หลากหลายนะครับที่ออกช่องนี้ไปแสดงว่า นะครับชาวโลกควรจะสนับสนุนแล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆนะครับทุกคน เราขึ้นมาข้างบนก็จะเห็น รูปภาพความเป็นมงคลนะครับนี่ฮะ แสดงว่าที่นี่เนี่ย เจ้าของโรงแรมเป็นคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันถึงได้ มีโรงแรมดีๆแบบนี้ให้ชาวโลกได้ภูมิใจนะครับทุกคน แสดงว่าเป็นคนที่ รู้บุญคุณแผ่นดินทุกร้านที่เราไปมาหลายๆแห่งนะครับก็จะมีภาพพระบรมฉายาลักษณ์บอกต่อถึงความเป็นมงคลของคนที่มาพักด้วยนะครับนี่ฮะทุกคน ไปดูห้องกันสักแป๊บหนึ่ง นี่ครับทุกคนห้องสวยงามมาก นะครับ โอเคสำหรับ EP แรกนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ